สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภาพร เกรียงไกรวณิชค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชนะสอนโคสุวรรณครับ
สวัสดีค่ะนางสาวนฤพัฒน์ เกื้อสมพรกิจค่ะ พวกเราทั้ง3คนเป็นตัวแทนจากสาขาเทคโนโลยีระบบสมองกลฝังตัว ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ค่ะ โครงการนี้จะทำขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนในหลาย ๆ พื้นที่ค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นรถ Delivery Car ค่ะ การทำงานของรถนะคะ ก็จะมีข้อมูลป้อนเข้ามา เพื่อที่จะไปจุดรับของและจุดส่งของค่ะ พอไปถึงจุดส่งของคนที่ใช้บริการก็จะหยิบสิ่งของขึ้นไป จากนั้นเราก็จะใช้แผนที่ GPS เพื่อกลับไปยังจุดเริ่มต้นค่ะ แล้วก็จะใช้เซ็นเซอร์อัลตราโซนิกประกอบด้วย เพื่อไม่ให้ชนค่ะ
โครงสร้างของเรานะครับ เราใช้เป็นอลูมิเนียมครับ แล้วเราจะใช้แผ่นอะคริลิกเป็นตัวรับอุปกรณ์ที่อยู่ข้างบนครับ อุปกรณ์ของกลุ่มเรานะครับ ก็จะมีเป็นแบตเตอรี่ครับ BMS เป็นระบบของรถไฟฟ้าในปัจจุบันครับ แล้วมีพวกสวิตช์ฟิวส์มอเตอร์ไดรฟ์แล้วก็บอร์ด controller ครับ และใช้ภาษา C ในการควบคุม ในอนาคตเราอาจจะเปลี่ยนเป็นบอร์ด Raspberry Pi ครับ เป็น controller แทน และใช้ภาษา Python เข้ามาช่วยครับ ตอนนี้รถของพวกเราอะทำให้ควบคุมผ่านโทรศัพท์ได้ครับ ผ่านระบบ Wi-Fi แล้วก็สามารถเดินตามคนได้ครับ
ในอนาคตนะคะอาจจะทำให้รถเนี่ย วิ่งได้ในพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้น และมีความคล่องตัวมากขึ้นค่ะ หรือเราอาจจะอ้างอิงจากแผนที่อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้กันทั่วไป โดยที่เราจะไม่ต้องสร้างแผนที่ พื้นที่นั้นเพิ่มขึ้นมาใหม่ค่ะ อีกทั้งเรายังจะสร้างกล้องขึ้นมาเพื่อตรวจจับเส้นทางถนนทำโปรแกรมแอปพลิเคชัน เพื่อที่นำข้อมูลเข้ามาสู่ระบบค่ะ และทำให้รถกันน้ำได้ และเรายังจะนำข้อมูลเกี่ยวกับอาหารและโภชนาการมาใช้เพื่อให้รักษาสภาพอาหารให้อยู่ได้นานขึ้นค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ คุณครูเดชา ครูปันทิตา ครูสมเกียรติค่ะ ครูเกียง ครูพรพิทักษ์ ครูนภัชระ อาจารย์อดิศักดิ์ แล้วก็พี่กิตตินัย และเพื่อนๆทุกคนที่สนับสนุนช่วยทำให้โครงการนี้เกิดขึ้นค่ะ